ดีครับตังเหรียญนะครับ วันนี้ก็อัปเดตค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่เราจะส่งมอบงานกันวันพรุ่งนี้นะครับ เหลือแค่ทำความสะอาดครับนิดหน่อย ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ งานสีด้านบนนะครับ แล้วก็ห้อยกระจกแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยครับ เก็บสีนิดนึงแล้วก็ดึงพวกเทปพวกนี้ออกก็สวยเลยนะครับ นี่ หน้างานก็จะเป็นแบบนี้ครับ งานฝ้าผมมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แสงสว่างเนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทาสีเก็บนิดหน่อยตามร่องครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ที่จริงมันจบแล้วแหละ แต่ผมไม่จบครับเพราะว่า ขอบมันไม่คมนะก็เลยแบบปั้นขอบใหม่ เอาให้คมๆไปเลยฮะ นะฮะเหลี่ยมให้มันตรงเป๊ะๆนะครับ ลูกค้าจะได้ happy ที่จริงลูกค้าไม่ติงนะครับ ผมติงตัวเองโอเค แล้วก็เหลือฝั่งนู้นเนี่ยลูกค้าจะติดเป็นกระจกนะครับเดี๋ยวทาสีเป็นสีขาวแล้วติดกระจกบานใหญ่ ก็เรียบร้อยแล้วครับสองคู่นี้นะฮะคู่นี้ก็ขึ้นปิดตรงนี้ set up จบเลยครับมานี้ครับ ลูกค้ามาแวะดูเมื่อช่วงเช้าก็ชอบนะครับ เห็นภาพตามแบบเป๊ะๆเลยครับ กล้องวงจรปิดนะครับ ใช้ได้ละ แสงสว่างทุกอย่างเหลือแต่เราขึ้นพัดลมนะครับ2ตัว1และ2จุดนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สนใจเครื่องซักผ้า commercial นะครับ งาน built-in ประมาณนี้นะครับ หรือว่า จะประมาณไหนที่ลูกค้าชอบนะครับ ก็มีแบบไว้ในใจลองคุยกับเรานะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 089-803-8654 นะครับ คุณจูเลแล้วก็ 0901141868 ครับ ทีมช่างครับ เป็นเบอร์ผมเองนะครับ เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลยครับพี่ สวัสดีครับ